สวัสดีครับ ผมชื่อนายสุภีโสภาภักดิ์ครับ ผม อายุ หกสิบสี่ ปี มีความพิการทางร่างกายครับ ที่อยู่ของผมก็อยู่ที่บ้านกกดู เลขที่ ยี่สิบเก้า หมู่ สิบ ตำบลกกดู อำเภอเมืองจังหวัดเลย แล้วโครงการ ที่ ผมได้ ก็คือโครงการเกษตรผสมผสาน ก็ ที่สนับสนุนก็บริษัท อของ King Power Duty Free จำกัดครับ โครงการเลี้ยงปลาในกระชัง เลี้ยงไก่พื้นเมือง แล้วก็ปลูกผัก เลี้ยงกบในบ่อซีเมนต์ แล้วก็ ระบบน้ำในแปลงปลูกผัก ที่หกหมื่นที่ได้มา ตอนแรกครั้งแรก ส่วนนี้นะเป็นน้ำบ่อบาดาลครับที่ว่า เมื่อก่อนใช้เครื่องยนต์ แต่ทีนี้ก็มา ที่แบบว่าเครื่องยนต์มันหน้าหนาวมันติดยากก็เลยมา เอา submerse เพื่อว่าต่อไป ใช้น้ำแปลงผัก แปลงผักก็อยู่ อีกที่หนึ่ง เดี๋ยวผมก็จะพาไปดู เนี่ยแปลงผักอ่ะที่จะเอามา สูบใส่ ผัก นี่ก็คือเป็น แปลงปลูกผักนะครับ แปลงปลูกผัก แล้วก็ งบที่ได้มาก็มามีซื้อเสา มาซื้อเสาแล้วก็ซื้อเหล็ก ซื้อสแลน สแลนนี่ก็คือว่า มากันแดดกันฝน ถึงแม้ว่ามัน มัน ไม่ถี่ มันเอาสแลนพวกนี้มากางมันก็กันได้พอประมาณ แต่ถี่มากก็ผักก็มีร่มมากมันก็จะไม่สวยไม่อะไร อันนี้ก็สแลนพวกนี้ก็ซื้อมากันแดดกันฝนด้วย แล้วก็ที่ว่า มาปลูกผัก เมื่อก่อนปลูกมันก็ไม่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 ดีเท่าเท่าไหร่ถ้าหน้าฝน แต่ทีนี้ว่ามีโครงการมาแล้วก็จะทำให้มันดีขึ้นมา พวกนี้ก็ จะใช้กันแสงแดด ขอบคุณบริษัท King Power Duty Free จำกัดครับ และก็ขอขอบคุณมูลนิธินวัตกรรมทางสังคมที่ให้การสนับสนุน อาอาชีพคนพิการครับ ขอขอบคุณมากครับ ที่ให้โอกาสคนพิการสวัสดีครับ